إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير ونشهد أن لا إله إلا الله الذي الملك بيده وهو أرحم الراحمين ونشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله هو الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون ونحمده الذي أرسلنا رسولنا لرحمة للعالمين كما قال الله تعالى في القرآن الكريم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين فيا أيها الإخوة الكرام أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون أما بعد พี่น้อง ผู้อยู่ในเส้นทาง ผู้อยู่ในซิรอตุลมุสตะกีม ผู้หวังที่จะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พวกเราตระหนักกันดี พวกเรามีความหวังอย่างแรงกล้า ให้เรานั้นอยู่ในบรรดาผู้ที่ได้รับความเราะห์มะห์ ความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ความเมตตาความเราะห์มะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น มีไว้สำหรับทุกคน แต่ทุกคน ไม่สามารถที่จะไปถึงความเมตตาของอัลลอฮ์ได้ มาดแม้นด้วยกับความ ตั้งใจ การให้โอกาสจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คนเราจึงมี โอกาสที่ไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่ อิสลาม ได้พยายามที่จะเน้นย้ำกับพวกเรา คือการใช้โอกาสให้มีประโยชน์ในชีวิตของตัวเองให้ได้มากที่สุด โอกาสที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราเกิดมาเป็นมุสลิม นี่คือเนียมัตที่ยิ่งใหญ่ นี่คือรอห์มะห์ที่ยิ่งใหญ่ นี่คือฟาดีละห์ที่ยิ่งใหญ่ มาดแม้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราเกิดมา แล้วไม่ได้พบกับบรรยากาศของคนที่มี เชื้อชาติศาสนาที่เป็นมุสลิมแล้ว เราต่างเป็นคนที่จะต้องใช้ความพยายาม สูงสุดในชีวิตของเรา วันนี้พี่น้องเรามากมาย ที่พวกเขาเกิดมาแล้วไม่ได้กล่าวกะลิมะฮ์ชะฮาดะห์ แต่เขาพบกับทางนำ แต่พี่น้องเชื่อหรือไม่ครับ ว่ากว่าที่เขาจะพบกับอิดายะห์ทางนำจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาต้องผ่านร้อน ผ่านหนาว ผ่านความพยายาม บ้างเขาโดน คนในครอบครัวไม่ยอมรับ บ้างก็โดนคนรอบข้างบุลลี่ พูดกระแนะกระแหน เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมีโอกาสได้ไปเยี่ยมพี่น้องในอำเภอหนึ่งในจังหวัดใกล้เคียงของพวกเรานั่นก็คืออำเภอควนขนุน พี่น้องรู้ไหมครับว่า สิ่งที่เรา ไปพบไปเจอมา มีพี่น้องเราอีกจำนวนหนึ่ง ที่เราขี่รถผ่านแล้ว สถานที่ที่เขาไป รวมตัวกันไม่ใช่มัสยิด แต่มันเป็นสถานที่ที่พวกเขา ไปแล้วเพื่อปฏิบัติภารกิจที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ไม่ได้รับรองถึงความพึงพอใจ แต่พวกเขาก็ยังมีความเชื่อว่า มาดแม้นเมื่อหนึ่งเมื่อใดชีวิตของพวกเขา ยังรักในความดี สร้างพื้นที่แห่งความดี เขาจะพบกับความสุขในชีวิตของเขาได้ แต่สิ่งที่เรารู้สึกว่ามันคือสิ่งที่เป็นเนียมัตที่คนอื่นไม่ได้รับ แต่คนอย่างพวกเรา ได้รับนั่นก็คือเนียมัตของการเข้าถึงว่ามาดแม้เราทำสิ่งใดไปแล้วในชีวิตของเราเนี่ย มีผู้รับรอง มีผู้ออกใบประกันให้ว่า อัลลซีกุนตุมตูอาดูนวะอับชิรูบินญันนะห์อัลลซีกุนตุมตูอาดูนนี่คือหลักประกันนี่คือใบประกันว่าเราทำสิ่งใดไปแล้วเนี่ย อัลลซีนะกอลูร็อบบุนา บรรดาผู้ที่บอกตัวเองว่าอัลลอฮ์นั่นคือพระเจ้าองค์เดียว และก็ทำตัวให้เป็นตามสิ่งที่เขาบอกและยืนหยัดมัน ตะตะนัซซะลุอะลัยฮิมุลมะลาอิกะฮ์อัลลอฮ์จะให้มลาอิกะฮ์มาบอกข่าวดีมาบอกหลักประกันกับเขาเลยว่าวะอับชิรูบินญันนะห์ ส่วนสวรรค์ ซึ่งเป็นที่ที่ทุกคนปรารถนาไม่มีศาสนิกใด ที่ปฏิเสธว่าส่วนสวรรค์คือจุดจบอันสุดท้ายของศาสนิกเขา แต่ไม่มีศาสนิกใดมายืนยันว่าส่วนสวรรค์แบบไหนที่ได้รับคำยืนยัน อัลลอฮ์ถามว่ามีพระเจ้าองค์ใดบ้างในศาสนิกต่างๆที่ ข้ายืนยันว่าตัวเองคือมันคอละกัสสมาวาติวัลอัรฎ์กุลอัลลอฮ์สั่งในซูเราะห์ อันอามว่ามุฮัมมัด ลิมันคอละกัสสมาวาติวัลอัรฎ์ จงถามสิ มีพระเจ้าองค์ใดบ้างในโลกนี้ที่ยอมรับว่าตัวเองน่ะเป็นเจ้าของชั้นฟ้าและแผ่นดิน มีบ้างก็แสดงตนเป็นโฉนดที่ดินตรงนู้นคศ2คศ3โฉนดที่ดินนู้นโฉนดที่ดินนี้ แต่มีใครบ้างในบรรดาพระเจ้าของศาสนิกต่างๆที่ยืนยันว่าตัวเองคือพระเจ้าของชั้นฟ้าและแผ่นดิน อัลลอฮ์สั่งให้มูฮัมหมัดถามกับอุมมะห์ ถามกับประชาชาติว่าถามก็พวกเขาสิ เขาเงียบหมดอัลลอฮ์จึงเฉลยว่า วะลิลลาฮิ ทั้งหมดนี้เป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ แต่อัลลอฮ์บอกว่าถึงแม้มันจะเป็นกรรมสิทธิ์ของพระองค์ สิ่งที่อยู่ในชั้นฟ้าและแผ่นดินทั้งหลายไม่ใช่ว่าจะได้ความจะได้กับทุกคน บิรเราะห์มะติฮิ บินนัฟซิวะเราะห์มะติฮิอัลลอฮ์บอกว่าคนที่จะได้พบกับความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือคนที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นประสงค์เท่านั้น พี่น้องครับ ฉะนั้นโอกาสที่ยิ่งใหญ่มาหาพวกเรา เราจงใช้โอกาสในการเป็นมุสลิมของเราสัมผัสกับสิ่งดีๆเมื่อวานหรือวันนี้ บางศาสนิกเขาก็เข้าวัดเข้าวาเพื่อทำบุญทำทาน ความสบายใจ แต่พวกเรารู้ไหมว่าความสบายใจอันยิ่งใหญ่ของมุสลิมที่มีอยู่ตอนนี้คือความสบายใจอันไหนอะ คือความสบายใจที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นได้อยู่ในอิสลามและเราส่งเดือนนี้มาเนี่ย เป็นเดือนที่ อาคันตุกะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มาเยี่ยมเราแล้ว นั่นก็คืออัลลอฮฺส่งเดือนรอญับ บางก็บอกว่าเป็นเดือนแห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บางก็บอกว่าเป็นเดือนแห่งการเตรียมความพร้อมเพื่อไปสู่เดือนอันมุบารอกเดือนที่มีเกียรติยิ่ง บางก็บอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่ง การประทานอามันอันยิ่งใหญ่ลงมา นี่คือความ โปรดปรานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาถึงแม้บางอาดิษจะเป็นอาดิษฎออีฟที่บ่งบอกว่าการมาของเดือนรอญับเพื่อเป็นการส่งสัญญาณให้มนุษยชาติรู้ว่าเดือนอันยิ่งใหญ่กำลังมา พูด อาคันตุกะกำลังมาหาเรา แล้ววันนี้14วันแล้วเขามาอยู่กับเรา เราได้ใช้ประโยชน์จากความโปรดปรานนี้นี่มากน้อยแค่ไหน อย่าว่าเราจะทำความดีเลยครับ อย่าว่าเราจะทำสิ่งไม่ดีเลยอะไรที่มันเป็นสิ่งไม่ดีทั้งหลายเนี่ยในเดือนนี้เราห้ามหมดเลย มีอยู่กี่เดือนล่ะที่เราส่งมาแล้วก็ห้ามเราทำสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายห้ามสู้รบ ห้ามทะเลาะวิวาทมีไม่กี่เดือนในอิสลามครับ1 ใน 4 เดือนนั้นก็คือเดือนอัลรอญับเดือนรอญับเดือนนี้ครับ อัลลอฮ์ส่งมาเพื่อที่จะส่งสัญญาณให้เรารู้ว่าเดือนแห่งการ เตรียมความพร้อมได้มาถึงพวกเราแล้วจะบอกให้เรารู้ว่าอีก2 เดือน ชะบาน วะรอมฎอน เดือนอันมุบารอก เดือนแห่งคารีม ชะฮรุซิยาม ชะฮรุกิยาม กำลังจะมาพวกเราแล้วสิ่ง ที่พวกเราจะต้องใช้โอกาสนี้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนั่นก็คือการ เตรียมตัวของพวกเราอิสติอาดาตอังฟุสนาการเตรียมตัวเรา มีบางรายงานบอกว่าท่านรอซูลเนี่ย เตรียมตัวเอง เพื่อที่จะได้พบกับเดือนรอมฎอนอันมุบารอกเนี่ยนะครับ เตรียมตัวเอง ทั้งคำพูดทั้งปฏิบัตินะ และดุอาบทหนึ่งที่ท่านรอซูลนะครับ มีบางรายงานท่านรอซูลอ่านว่าอัลลอฮุมมะบาริกลานา ฟีรอญะบะวะชะบานะวะบัลลิกนารอมฎอน รอซูลกล่าวไม่หยุด เพื่อที่จะบ่งบอกว่าอัลลอฮ์ ให้เราพบกับความบารอกะห์ ความสิริมงคล จากเดือนรอญับซึ่งเป็นอาการตุกะ ส่งสัญญาณว่ารอมฎอนกำลังมา วะชะบานะและเดือนหลังจากนั้น วะบัลลิกนารอมฎอน ถึงแม้ว่านักอุลามะหลายคนบอกว่าอะดีษบางอะดีษที่ส่งเสริมให้มีการถือศีลอด ส่งเสริมให้มีการทำอามันที่ดีๆในเดือนรอญับ จะเป็นอะดีษที่ดออีฟ แต่ในเชิงการเป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่เราให้ความสำคัญกับตัวเองให้โอกาสกับตัวเองมาโดยตลอดว่ามาดแม้นเรามีโอกาส ที่จะใช้โอกาสให้เกิดประโยชน์ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสิ่งที่ดีเราจะเอามันมากระทำไม่ได้ ฉะนั้นในวันนี้ คุตบะห์จะเน้นย้ำพี่น้องนะครับให้เตรียมตัวเอง3ประการด้วยกัน ในการที่จะให้ความสำคัญกับเดือนรอญับการใช้โอกาสของเดือนรอญับให้เกิดประโยชน์มากที่สุด และเป็นการบ่งบอกว่าเราคือบ่าวผู้ พร้อมที่จะเป็น อับดีฮีเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบสนองเป้าหมายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างเรามา อิลลาลิยะบุดูน นะครับเพื่อการเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮฺนะครับ ประการแรกสิ่งที่เราทุกคนจะต้องเตรียมตัวเองเพื่อที่จะพบกับรอมฎอนอันมุบารอกเดือนรอมฎอนอันทรงเกียรตินะครับ การที่เราใช้ เดือนรอญับ นะครับเป็นมัสราเป็นสถานที่ เตรียมความพร้อมที่จะไปเก็บเกี่ยวในเดือนรอมฎอน รอมฎอน ไม่ใช่เดือนที่เราทุกคนจะไปปลูกแล้วครับ หรือถ้าเราใช้เดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่ปลูก ไม่ใช่เดือนที่เป็นการเตรียมที่แล้วครับถ้าเป็นการเพาะปลูก เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สั่งเราว่าฟะตะซะวะดู ต้องเตรียมเสบียง ต้องเตรียม นะครับเพื่อที่จะ ให้ได้ใช้เดือนอันมีเกียรตินั้น เป็นที่เพาะปลูก เป็นที่เก็บเกี่ยวแห่งคุณงามความดีทั้งหลาย ฉะนั้นรอยับมาคือเดือนแห่งการเตรียมความพร้อมเตรียมดิน เตรียมน้ำ เตรียมพื้นที่นะครับเพื่อที่จะให้เรานั้นได้ไป ใช้รอมฎอนเป็นเดือนแห่งการเพาะปลูกฉะนั้นอะไรบ้างที่สิ่งที่เราต้องเตรียม นะครับในเดือนรอญับนะครับ ประการแรกเลยก็คือสิ่งที่เราต้องเตรียมก็คืออันฟะฮมุดดะกี เตรียมพร้อมตัวเอง ในด้านข้อมูล องค์ความรู้ ว่ารอมฎอนที่จะมาเนี่ย ทำไมมันชื่อรอมฎอน และทำไมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงเรียกว่า อันมุบารอก ทำไมเป็นเดือนที่ถูกประทานกุรอานลงมา และทำไมเป็นเดือนที่ เราทุกคนต้องอดข้าวอดน้ำและก็ อดหลายๆอย่าง นี่คือสิ่งที่เราต้องเตรียมต้องเรียนรู้ เพื่อที่จะให้รอมฎอนมาเราอย่าง ภาคภูมิใจ และก็เตรียมความพร้อมมัน หากเราไม่เริ่มพูดถึงความยิ่งใหญ่ของรอมฎอน ซึ่งถ้าเป็นการเดินทางไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันคือเส้นทางลัดที่เราจะกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันคือเดือนที่เราทำความดีแค่คืนเดียว เท่ากับเราทำ 1,000 เดือน มันคือเดือนที่เราทำความดีหนึ่งความดีแล้วกับเราทำหลายหลายเท่าทวีคูณ อยู่ดออัฟอุละกุม ฉะนั้น ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราต้องเตรียมตัวเอง นะครับและอะไรบ้าง ที่จะทำให้เราสามารถที่จะพอลงแปลงเพาะปลูกได้เลยแสดงว่าเราต้องเตรียมเมล็ดพันธุ์ เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ปลูกแล้วมั่นใจว่าลงดินแล้วขึ้นได้ ต้องเป็นพื้นที่ที่เราลงเมล็ดพันธุ์แล้วเป็นพื้นที่ที่พร้อม ที่จะ ปลูกเมล็ดพันธุ์นั้นลงไป นั่นก็คือเมล็ดพันธุ์แห่งตักวา เมล็ดพันธุ์แห่งอีมาน ที่จะต้องให้มันงอกเงยขึ้นมาในเดือนอันทรงเกียรตินี้ ฉะนั้นท่านรอซูลจึงบอกว่าบาริกละนา ไอ้มันบารอกัตด้วยในการเตรียมดินในการเตรียมเมล็ดของเราเพื่อที่จะไปเพาะปลูกในเดือนนี้ให้ได้ และที่สำคัญครับเตรียมดินเตรียมน้ำเตรียมเมล็ดพันธุ์แล้ววะบัลลิกนารอมฎอน ให้มีชีวิตถึงด้วย นะครับถ้าเตรียมแล้ว ไม่ได้เพาะปลูก เตรียมแล้วไม่มีโอกาสก็เป็นการเตรียมที่ไร้นะครับ ไร้ซึ่งผลผลิตอาจจะได้มาซึ่งผลบุญในการเตรียมแต่ผลผลิตที่เราต้องการที่จะได้นะฮะ70 กว่าปี ผลผลิตที่ทำความดีใดแล้วซุนนะห์ถ้ากับวาญิบ นะครับมันก็จะไม่เกิดประโยชน์นะครับเราต้องเรียนรู้ว่าการงดเว้นของเรา ต้องให้เข้าใจอย่างละเอียดว่าการงดเว้นของเรางดเว้นอะไรบ้าง นะครับฉะนั้นสิ่งที่จะ เข้าใจได้ว่างดเว้นอะไรบ้างคือการเริ่มถือศีลอด คือการ warm up ที่จะเริ่มถือศีลอดในเดือนนี้ถึงแม้ ไม่มีหลักฐานชัดเจนว่า ท่านรอซูลได้ถือศีลอดในเดือนนี้มากน้อยแค่ไหนและก็ไม่ได้ระบุเป็นหะดีษที่ชัดเจน แต่เพื่อเป็นอามัลุซอลิฮ์การงานที่ดี ซึ่งไม่ใช่เดือนเราไม่ใช่เดือนรอยับไม่ใช่เดือนชะบานเราก็ถืออยู่แล้วเป็นประจำวันจันทร์กับวันพฤหัสเพราะเป็นวันเริ่มต้นของอามันและเป็นวันเสนออามันในวันจันทร์พฤหัส เป็นอามันซุนนะห์ที่ท่านรอซูลไม่เคยทิ้ง ฉะนั้นเราต้องมา warm up ตัวเราเองในการ นะครับที่จะให้พบกับบรรยากาศของรอมฎอนผ่านการ งดเว้นนะครับงดเว้นจะไม่ได้เฉพาะเรื่องอาหารนะครับ งดเว้นเฉพาะสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย งดเว้นจากการนินทางดเว้นจากการใส่ร้ายคนอื่น งดเว้นจากการฉ้อโกงงดเว้นจากสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายนะครับฉะนั้นสิ่งแรกที่พี่น้องจะเตรียม พื้นที่เพื่อรองรับรอมฎอนก็คือการสร้างความรู้ความเข้าใจ นะครับเหมือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเรามาโดยตลอดท่านรอซูลบอกเรามาโดยตลอดว่าไม่ยูริดิลลาบีไครอน ใครที่เราต้องการให้เขาพบกับความดีอยู่ฟักกิฮุฟิดดีน นะครับ สิ่งแรกที่เขาต้องทำคือการให้เขานั้นได้เข้าใจในเรื่องราวของศาสนานะครับ ประการที่สอง นะครับที่จะเป็นการเตรียมตัวเรา ในการที่จะพบกับเดือนอันมุบารอกเดือนอันมีเกียรติและใช้โอกาสของเดือนรอยับ และก็เดือนชะบานนะที่จะมาก่อนรอมฎอนเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก็คือเรื่องของการ สร้างพลังอีมาน วัตตักวา การทำตัวเองให้เข้าสู่ บรรยากาศของผู้ที่มีพลังอีมานอย่างเต็มตัว และก็เป็นผู้ที่ ใช้คุณสมบัติของมุตตะกีนผู้ยำเกรงอย่างเต็มรูปแบบ จึงนักอุลามะจึงบอกว่าอีมานอย่างเดียวไม่พอต้องเป็นอีมานุนอามีก เป็นอีมานที่ลงลึกเข้าไปสู่หัวใจ เป็นอีมานชนิดที่ผลักดันมาจากคำว่าตออะห์ การซีโรราบการเชื่อฟังจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทำอย่างไรให้เราไปถึงคำว่าตออะห์การเชื่อฟัง การเชื่อฟังไม่ได้บ่งบอกถึงเฉพาะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเดียว แต่อัตตออะห์วะอาตีอุลลอฮ์วะอาตีอุรรอซูล เชื่อฟังรอซูลด้วย คำว่าเชื่อฟังรอซูลหมายถึงว่าอะไรที่เป็นสิ่งที่ท่านรอซูลปฏิบัติเรานำมันมาปฏิบัติ อะไรที่เป็นสิ่งที่รอซูลได้ทำให้ได้บอกว่าจงหลีกเลี่ยงจงห่างมันหรืออย่าปฏิบัติเราก็อย่าได้ปฏิบัติมัน มันเป็นเส้นบางๆระหว่างซุนนะห์ กับบิดา ฉะนั้นสิ่งที่เราควรเลือกคืออัสซุนนะห์ คือปฏิบัติตามที่สิ่งที่ท่านรอซูลปฏิบัติไว้อย่างชัดเจนว่าก่อนถึงรอมฎอนอะไรบ้างที่ท่านรอซูลทำ นี่ก็คือการตออะห์ ลิรอซูลตออะห์ต่อรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งเป็นคุณสมบัติหนึ่งของผู้ที่ใช้โอกาสในชีวิตอย่างคุ้มค่า แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเน้นย้ำในเรื่องพลังอีหม่านตรงนี้ บ่งบอกว่าเขามีอีหม่านมีตักวาขนาดไหนคือการตออัตชนิดที่สามนั่นก็คือวะอูลิอัมริมิงคุม คือปฏิบัติตามผู้นำสังคมเราที่มันเต็มไปด้วยความ เลวร้าย ที่มันเต็มไปด้วยความขัดแย้ง ที่มันเต็มไปด้วยการอภิปราย ที่มันเต็มไปด้วยการทะเลาะเบาะแวง เพราะสังคมเราขาดคุณสมบัติหนึ่งก็เรียกการสมบัติของการเชื่อฟังผู้นำ มาดแม้นมนุษยชาติ รู้จักการเป็นผู้นำรู้จักการเป็นผู้ตาม วยัสฟิกุดดิมาการเข่นฆ่าในพื้นแผ่นดินที่เราได้สัญญากับมาเลาอิกัตนั้นไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน แต่มาเลาอิกัตก็ตายไปแล้ว วะอิซกุนนาลิลมาลาอิกะติอินนีจาอิลุงฟิลอัรฎิคอลีฟะกันเมื่อพวกเรายังไม่เกิดนบีอาดัมยังไม่เกิด พวกเรารู้หรือไม่ว่าอัลลอฮ์บอกเลยว่าพวกเราต้องลงมาตรงนี้ ไม่ใช่ว่าลงมาในโลกนี้เพราะนบีอาดัมทำความผิดไม่ใช่ครับ เปลี่ยนหลักความเชื่อสมัยนะ ว่าที่เราต้องลงมาอยู่ในโลกนี้ และต้องสร้าง ความดีเพื่อให้พ้นจากบททดสอบทั้งหลายมันคือตักเดรของอัลลอฮ์ที่กำหนดไว้นานแล้ว ตอนนั้นอาดัมยังไม่มีอัลลอฮ์บอกว่าฉันจะสร้างตัวแทนฉันในพื้นแผ่นดินนั่นหมายถึงว่าอาดัมคือสาเหตุที่ให้พวกเราลงมาในพื้นแผ่นดินนี้ ไม่ใช่อะไรก็โทษท่านนบีอาดัมก็นบีอาดัมนั่นแหละทำให้เราลงมาก็นบีอาดัมนั่นแหละทำให้เราลงจากสวนสวรรค์ไม่ใช่ครับ แต่เราลงมาที่นี่เพื่อเผชิญวิบากกรรมของเราเนี่ย มันคือตักเดรของอัลลอฮ์มันคือวิธีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เราต้องมา ซาดู แสวงหาเสบียงเพื่อนำกลับไปใช้ในบ้านเกิดของเราอีกครั้งหนึ่ง อินนีญาอิลุงฟิลอารฎิคอลีฟะฉันจะสร้างตัวแทนท่านในพื้นแผ่นดินมาเลาอิกะฮ์ตอบว่าไงครับ อัตญะอาลูฟีฮามัยยุฟซิดูฟิลอารฎิ จะสร้างเขาให้มาทำลายพื้นแผ่นดินนี้หรือ อินกุนตุมลาตะละมูนเราบอกไม่ใช่พวกเจ้าไม่รู้หรอกว่า มนุษย์น่ะตัวแทนของฉันน่ะเขามีความพิเศษมากมาย ที่ฉันจะให้เขาลงมาเป็นตัวแทนฉันในโลกนี้ในพื้นแผ่นดินนี้เนี่ยอะไรคือความพิเศษของพวกเราที่อยู่เหนือมาลาอิกะฮ์ อะไรคือความพิเศษที่พวกเราอยู่เหนือมัคลุกต่างๆ ความวิเศษของพวกเราที่อยู่เหนือมัคลุกต่างๆก็คือความรู้ และสติปัญญาของพวกเรานั้นไง ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องเตรียมเพื่อรองรับรอมฎอนอันมุบารัก เพื่อที่จะใช้โอกาสในชีวิตตัวเองให้ได้มากที่สุดคืออัลฟะฮมุดดะกีความเข้าใจที่ดีและอันอีมานุนอามีกคืออีมานพลังอีมานของพวกเรานี่คือสิ่งที่จะเชิดชูเราเหนือกว่ามัคลุกอื่นๆหรือถ้าพูดกันภาษาศัพท์วิทยาศาสตร์ว่า จะมีความ ประเสริฐมากกว่าสัตว์ชนิดอื่นๆคือการที่เราทุกคนนั้นมีสติปัญญาองค์ความรู้และพลังอีมานมาดแม้นไม่มีพลังอีมานและพลังตักวาแล้ว บัลอุมอะดอลเราจะเป็นคนที่หลงมากกว่าสัตว์เสียด้วยซ้ำไป อัลลอฮ์ยืนยันไว้ครับมีหู ไม่ฟัง มีตาไม่มอง บัลอุมอะดอลแต่จริงเขาหลงกว่าสัตว์ แต่สิ่งที่ยกระดับเราไว้เหนือกว่าเป็นความเป็นเดรัจฉานก็คือการที่เราทุกคนนั้นใช้สติปัญญาองค์ความรู้และพลังอีมาน นะครับและสิ่งที่จะยกเราไอ้เหนือกว่าสรรพสิ่งทั้งหลายก็คืออามัลุน สิ่งที่เรารู้ อีมานที่เรามีคือการปฏิบัติอย่างอิสติมรอดอย่างต่อเนื่อง เราจะไม่ไปอ่านกุรอานในเดือนรอมฎอนอย่างเดียว เราจะไม่ถือศีลอด ในเดือนรอมฎอนอย่างเดียว เราจะไม่อิสติฆฟาร์ตัวเองในเดือนรอมฎอนอย่างเดียวเราจะไม่ละหมาดตะฮัจญุดในเดือนรอมฎอนอย่างเดียว แต่มันต้องเป็นอามานที่อิสติมรอดที่ต้องเดิน อย่างต่อเนื่อง ด้วยเหตุนี้แหละเราจึงบอกว่าคนที่ต้องการที่จะได้วะอับชิรูบินญันนะห์ได้รับข่าวดีจากสวนสวรรค์ อัลลซีกุนตุมตุอาดูนที่เราสัญญากับเราคือ ซุมมัสตะกอมือคือคนที่ยืนหยัดในสิ่งที่เขาทำในเรื่องอิสลามเท่านั้น ฉะนั้นครับพี่น้องอีก2 เดือนที่กำลังจะมาถึงรอมฎอนคือเดือนที่พี่น้องต้องเตรียมตัวเองอย่างต่อเนื่องต้องถือศีลอดต้องอ่านอัลกุรอาน ต้องละหมาดกิยามุลเลน ต้องซิกรุลลอฮ์ให้มากๆเพื่อเป็นการเตรียมตัวเองนะครับภายใต้เงื่อนไข3ข้อที่ผมได้ นำเสนอพี่น้องไปนะครับ อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลีวะละกุม วะลิซาลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมวัสตัฆฟิรุฮูอินนะฮูวัลฆอฟูรุรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาห์ ฮัมดันกะซีรากะมายุฮิบบุร็อบบุนา วะยัรฎอ ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان ونسلم على رسولنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فيا أيها الإخوة الكرام صلوا على النبي كما قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك الدين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نعوذ بك من البصر والنجون والجذام وسيء الأسقام ونعوذ بك من فيروس كورونا من كوفيد 19 يا الله. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا من ما نسينا وعلمنا من ما جهلنا. اللهم ادخل أهل الأنصار السنة في السلم كافة. اللهم ادخلنا في السلم كافة يا الله. اللهم ارحمنا يا الله برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم ولا ذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.